ก็มาพบกับผมนับช่อง YouTube นะครับคิงผักกางมุ้งนะครับ คลิปนี้ได้พารับชมเจ้า เก็ตนะครับ หรือบิลล่านะครับสามสองศูนย์จี เอ็กซ์นะครับ ลงจากเทรลเลอร์นะครับ แหม โอ้โอ้ โอ้ โอ้ ลงมันจะได้ก็ ไม่ลงเร็วมากครับแป๊บนะครับ สามสองศูนย์ จี เอ็กซ์ นะครับ รถขุดนะครับของค่ายแคทเตอร์พิล่านะครับ จุดๆกันนี้ ได้ปะ โอ้ เนี่ยภายภายในนะครับเปิดดูไส้ในของสามสองศูนย์ จี เอ็กซ์ นะครับ ตัวนี้มีสวิตช์ตัดไฟด้วยนะครับ มีสวิตช์มีกรอง ดักฝุ่นนะครับ สวิตช์ตัดไฟเรียบร้อยนะครับตัวนี้ นี่ครับปั๊มของแคทเตอร์พิล่านะครับสามสองศูนย์ จี เอ็กซ์ นะครับแหมปั๊ม น่าจะเป็นตัวเดียวกับสามสองสาม ซี ซี นะครับ ด้านในนี่โล่งมากนะครับ เดี๋ยวพาไปดูเครื่องนะครับ นี่ครับมอเตอร์สวิงโคตรใหญ่นะครับ เนี่ยจุดแปร control
เครื่องลืม
อันนี้เครื่องสี่จุดสี่ เนี่ยเครื่องยนต์สี่
นี่เสีย
สี่จุดสี่ ร้อยสี่สิบห้าแรงม้า โอ้
ปั่นเป็นร้อยสิบรอบเท่าวะมันมัน
กี่รอบวะ
มันเด็ดเลยเว้ย
กี่รอบกี่รอบตอนนาทีไอ้นี่
โอ้โหเดี๋ยว
นี่นะครับโตโบครับโตโบ
บอกกันเลยตอนนี้ปัดลมจ่ายใต้พานตอนนี้ไม่ไม่เหมือนเล็กกิน อันนี้
อืม
ปัดลมไฟฟ้า
เนี่ยตอนนี้ใช้พัดลมนะครับ พัดลมออกจากเครื่องนะครับ
มีใต้พานใช่ไหม
ไปไปเลยข้างในดิไป
ต้นใหญ่
เออแต่ว่าเป้ก่อนต้นย่อยจะได้
ใหญ่วันเล็กกินนะ
มันยาว
นี่ก็ว่าใหญ่วันเล็กกินนะแต่ว่าเป้มัน
อืม แต่ว่าไรเราลิกมันน้อย น้อยน้อยนะไรเราลิก
มันเนี่ยมันมัน
นี่เลยจาก
มันลดไม่ไม่เหมือนไก่ไม่เหมือนไก่อื่นป่านี้เม็ดเราเล็กอันนี้นิดเดียวจริง
เออ
มันจะเดินได้เดินใหญ่ไป นั่นเลยบอกว่าได้เล็กมันจะไม่จ่ายเลย
อืม
จ่ายน้อยครับ
เนี่ยมีไรจะเยอะจริงนะ ปกติมันจะมีไรจะเล็กออกมา เล็ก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 ย่อยๆมา ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย รุ่นนี้อาจจุ่มยักษ์กว่าย่าพบนี่ กลึงจังหวัด
ว่างั้นเช็คเดียวอยู่พักนึงเลยว่าอยู่ที่ไหนดีวะ
วันนี้ติดเติมน้ำยาไหมนี่
กับ
อืม
น้ำยาหม้อน้ำ
เยอะอีกแล้ว
แต่ปัดลมโมน้ำย่อยโมน้ำตัวย่อยอยู่เครื่องเครื่องไม่ย่อย
มันเป็นหม้อน้ำแปะเดียวครับ หม้อน้ำกับอ๋ออยู่แปะเดียวเลยครับ
อ๋อ
ซึ่งมัน โต้โกครับ
อืม
แต่น้ำมันครับ
เออไม่เคยเห็นลายตัวนี้ เห็นนะครับซีเรียลนะครับสามพันสี่ร้อยสี่สิบแหม่สองพันยี่สิบเอ็ดนะครับ นี่ครับหน้าจอทัชสกรีน เจ็ดนิ้วได้ไหมหน้าจอนี้
ฮะ
หน้าจอเจ็ดนิ้วนะ อ๋อกดปุ่มครับกดปุ่มสตาร์ทนะครับ ปั่นสองร้อยห้าสิบหกชั่วโมง
มีสองมีสองโหมดครับ
มัน มีสองโมงนะโมงได้โมงได้
เป็นสามารถกับ power
อ๋อ ไหนมีสองโมงนะครับ
กดแต่ปุ่มว่ากันนะครับ
อ๋อเปลี่ยนโมงได้เลยใช่ไหม
กับ
อืม
เป็นโหมดแต่มันจะมีปุ่มกดอยู่ว่ากัน
ตาด้านไหนด้านด้านนู้น
ว่า อันนี้ว่าปุ่มกดนี่เลยครับนี่
อ๋อ
กดตรงกลางนี่เลยครับ นี่ครับ
อ๋อเนี่ยโมดโมดมันขึ้น อืม เร่งดีไหม
แรงดีครับ
วันนี้ว่าตามตามเรื่องความประหยัด
ความประหยัดเด้อ
เติมตรงร้อยลิตรอยู่ได้กี่ชั่วโมงกันเนี่ย
อยู่ได้
เอ็ดชั่วโมง
อันนักอะนะ
อ่านัก สองร้อยลิตรอยู่ได้ที่แปดชั่วโมง อืม ก็จะเลี่ยเร็วชั่วโมงกี่ลิตร
ก็ต้องร้อยลิตร
เออสิบแปดสิบแปด สิบแปดลิตรต่อชั่วโมง
เราต้องบอกงั้นเลยมัน
อ่านักอันแต่ว่านัก
เออมันมาบอกงานนัก
อืม power ใช่ไหมใจใจโมดกำลัง
จ่าย power
อืม
กดโหมด power มันจะนักขึ้นมานิดนึงกดตัวนั้น
อ๋อ เบามือด้วยก่อนต้นมันเป็นก่อนต้นกว่ากว่าไปพวกนี้นะเดี๋ยวนะ
กับ ปล่อยควายทางแป้งเลย
อืม มันเก็ตใจกว่ากว่าไปเลย นะครับมารีวิวคร่าวๆนะครับสำหรับรถขุด ค่ายแกตเตอร์วิลล่านะครับสามสองศูนย์นะจีเอ็ก